อืม ไม่รู้ใคร มาตั้งแคมป์ อยู่ในอาณาบริเวณ เขตติดกับ ที่วัดเรา สงสัยคงจะเป็นฝรั่งแถวนี้มั้ง คงจะอยาก มายิงกวาง ที่ที่เขาเคยมาแต่ก่อน เขาอาจจะเคยเข้ามาหายิงสัตว์ที่เขตเรา คงจะรู้ว่าเราซื้อแล้ว ก็เลยไม่กล้าที่จะเข้าไปในเขต ที่จะเข้าไปในกุฏิก็เลยมา เอาเต็นท์ของตัวเองมาดักเอาไว้ตรงนี้ เพิ่งเคยเพิ่งเห็นวันนี้แหละ ทุกวันมาไม่เจอไม่ วันนี้วันที่สิบพฤษภาคม บางทีเขาก็ปล่อยทิ้งไปเลยนะพวกนี้ เคยเห็นหลายหลังแล้วมันทิ้งไปเลยก็ กวางมาเจอก็ขวิดก็อะไรขาดหมดเลย พวกกวางนี่เขาจะรู้นะว่าจะมี คนมาดักยิงเขาเขาก็ ใช้เขาขวิดขาด ทางนู้นก็มีหลังหนึ่งขาดไปแล้ว อืม วันนี้ก็เลยถ่ายเป็นหลักฐานเอาไว้วันที่สิบ พฤษภาคมนับจากนี้ไปดูมันจะมาเอาหรือเปล่า หรือมันจะทิ้งไปเลยก็ไม่รู้กัน